โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง NUZERO นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ไม่ใช่เลยวันนี้อยู่ในเกม Super Sus จะลืมชื่อเกมอีกอะ ทุกคนก็ขอมาหลายๆตัวนะ ซึ่งแต่ละคนที่ขอมา ผมไม่มีสักตัวเลย <laughs> ผม มีตัวหนึ่งที่คนขอมาก็คือคนเดิมขออยู่รอดนะ เดี๋ยวเราก็จะ ไม่เล่นอยู่รอดนะเราก็จะไม่เล่นตามใครทั้งนั้นนะครับ <laughs> แล้วจะขอแล้วแค่ขอทำไมนะ เดี๋ยวผมรอไปเก็บตังค์ซื้อตัวพวกนี้นะเดี๋ยวค่อยมาเล่นให้แล้วกันนะครับ ถ้าเอาฟุกได้ก็จะยิ่งดีนะ โอเค เรามาเล่นโหมดธรรมดามากนะ หลังจากที่เราเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเล่นแบบไอ้นี่บ่อยละ เล่นอะไรวะ เล่นแรงบ่อยโอ้โห หลอนละไอ้พลแม่งหลอนนะ โอเคนะ เราจะมาเล่นนินจาดีกว่านะ
Okay.
คือไหนเห็นปะผม ในตัวที่พวกคุณขอมาคือผมแทบไม่มีเลยนะ เห็นไหม <laughs> โอเค เราก็จะมาเล่น นินจา จะได้เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เราก็จะมาเล่นนินจาดีกว่า
Okay.
เดี๋ยวเราเอาด่านยานอวกาศ ง่ายสุด โอเคไปเลย ยานอวกาศ ไม่ ไม่มีใครขอผู้คุมจะเล่นทำไม ไปเลย จะตัดตอนไม่เข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้เป็นนินจานีเจนหรือเปล่านะครับ เอ้ยนั่นมันแมป Roblox สวย พลาดช่างมันนะครับ คลิปนี้ ถ้าไม่ชนะก็ช่างมันนะ คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าบัตรนินจามีอันเดียวนะครับไม่มีอะไร โอเค เราก็จะปิดไปเลย ไม่มีโจ๊กหมูนะครับ โอ้โห เร็วเกิน
เฮ้ย เรารู้สึกว่ามันตายเร็วเกินเป้าเขียวให้ report ดิ
เอ้ย มันตายเร็วเกิน เอ้ย อันผมไม่รู้นะว่าผมไม่เนี่ย ผมเป็นลูกเรือ ผมกำลังเดินไปเปิดไฟแต่มีคนไปเปิดก่อนนะ ผมเดินไปเปิดไฟแต่มีคนไปเดินไปเปิดก่อนนะครับ
ศพอยู่ใกล้ๆสีเขียวเลย
แล้วทำไมสีเขียวไม่กดรายงานตั้งแต่แรกอะถ้าสีส้มเห็นน่ะ
เขียวเป็นแน่เลยเขียวเป็นแน่เลยเอาเขียวออกไปก่อน
แต่ถ้าเขียวไม่ใช่อ่ะ มันก็ชิบหายนะ
เรากำลังทำ quest อยู่แล้วพอหันมาอีกทีก็ตายแล้วไงเราก็เลยโกรธ
เอาไงดีอะ
เขียวเขียวไม่ใช่ก็เป็นขาว ขาวอยู่ใกล้ๆเขียว
ผมที่รู้ๆว่าผมเดินแยกออกมานะ คือผมเดินไปทางอื่นที่ไม่ใช่ห้องเปิดไฟอ่ะ เพราะว่าถ้าผมเดินไปเดี๋ยวยังไงผมก็เดินปาด เพราะว่าผมเป็นลูกเรือ
เรา
ผมไม่อยากโดนปาด
ผมคือนายเทศมนตรี
โอเค นายก็เก็บไว้นะ ไอ้นายกอะไรน่ะ
สีเขียวสีขาวอ่ะสงสัยของคนเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปปาดไอ้ม่วงนะครับ <laughs> เราจะไปปาดไอ้ม่วงกันนะ เทคนิคในด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ เราก็จะปิดประตูไปเรื่อยๆนะ นี่ปิดประตูไป ปิดแม่งไปหมดให้หมดนะครับ แล้วก็ปิดไฟแม่งทีเดียวไปเลย พอเขาเปิดไฟเสร็จปุ๊บ อย่าปาดกู ปิดไฟไปเลย นี่คือแผนของเรานะ นี่คือแผนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครูดำใกล้เสร็จละ แล้วก็ไปดักคุณ ที่ห้องไฟ เราก็หนีไปเลย
Okay.
หนีไปเลยนะครับ ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห ผมเจอศพที่ห้องสื่อสารน่ะ เห็นสีแดงอ่ะ ทำไมสีแดงไม่กดรายงานศพอ่ะ ผมเห็นสีแดงอยู่ตรงนั้นน่ะ
เกินไป
แต่ผมว่าผมสงสัยเขียวมากกว่านะ
อะไรนะว่าอะไรนะอะไรนะบอกมาดิ
เมื่อกี้สีแดงอยู่ห้องไอเนี้ยแป๊บนึงนะ ขอดูแผนที่ก่อน สีแดงอยู่ห้องแถวแถวห้องออกซิเจนอ่ะ เดินผ่านมาไม่เห็นศพเหรอ
เออไม่เห็นเลย
อ๋อ เอ้ย แปลกๆนะสีแดงอ่ะ คุณคิดว่าไง
เราอยู่แถวแถวห้องด้าน ห้องออกซิเจนอะ
แต่ละคนคิดว่าไงอ่ะ
เราทำภารกิจอยู่
ไม่รู้อะถ้าจะสงสัยเราก็สงสัยได้นะเราไม่ว่า
นั้นเดี๋ยวผมรอแม่คัดคุณออกนะ เดี๋ยวผมจะรอดูว่ามันจะนี่หรือเปล่า
โอเค
ลองสีขาวไหม
แต่ที่เรารู้อ่ะ ตอนเนี้ยใครเป็นนายอำเภอตอนเนี้ย
ผมไม่ใช่อ่ะ
ผมกะว่าจะหลอกซะหน่อย ผมเป็นอ่ะ ผมมาเป็นนายอำเภอผมจะหลอก โอเค โอเค แสดงว่าแฝงไม่หลอกนะ <laughs> เขาเรียกหลอกว่าเขาเรียกว่าหลอกเอาบทครับ <laughs> เขาเรียกว่าหลอกเอาบทนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าหลอกเอาบท เขาเรียกว่าหลอกเอาบท
มึงคิดว่ามันเจ๋งเหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> นี่แผนเราก็จะเป็นเดิม ปิดประตูทุกอย่าง เฮ้ย อย่านะครับ ไม่เล่นนะครับ โอ้ my god อย่าปาดผมนะ บาดแม่งเลย ให้เพื่อนเราไป บาด เราเพื่อนครูดาวเสร็จนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมเติม quest น้ำมันอยู่อ่ะผมก็เดินไปเจอศพเหมือนกันอ่ะ
ผมว่าใช่ ผมว่าสีขาว
ผมว่าแดงนะสำหรับตัวผมนะ ผมเป็นนายอำเภออ่ะผมเดินไปเจอศพผมกะว่าจะรอ cooldown หน่อยกำลังจะยิงละแต่สีขาวกดอ่ะ
ใครเดินตามนายนายก็ กด
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยเราคัดลูกเรือคนนึงก็แพ้แล้วอ่ะ
ผ่าน
ขาวก็ขาว
เราต้องเอาสี เอาขาวออก
<laughs> จบเกมแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจบโคตรง่ายอ่ะคือทุกคนไม่ต้องชมผมนะว่าผมเล่นเก่งอ่ะก็ผมเก่งอยู่แล้วครับ <laughs> ทุกคนไม่ต้องชมผมนะผมเก่งอยู่แล้ว
อ่ะ
นายอำเภอมีดาวกระจาย
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
มึงเนียนจังวะ
เฮ้ยเปิดไมค์ไม่ได้ นายอำเภอมีดาวกระจายอ่ะเป็นไงนายอำเภอมีดาวกระจายอ่ะ ตึงปะล่ะ นายอำเภอมีดาวกระจายอ่ะ
ไม่เจ๋งอ่ะ สัตว์ ไม่เจ๋งอ่ะไม่
<laughs> นายอำเภอมีดาวกระจาย
เดี๋ยว มึงโดนกูเหล่าแทงแน่ไอ้เหี้ย
โอ้ผมไม่เล่นแล้วครับผมอัดคลิปเสร็จแล้วไปละ ก็เป็นไงครับสำหรับนายอำเภอนะครับนายอำเภอมี ดาวกระจาย <laughs> หายตัวได้ด้วยนะครับนายอำเภอดาวกระจายเป็นไง เห็นแต่ละคลิปผมเล่นแต่พวกลูกเรือไงก็ไม่เล่นฆาตกรให้ดูละเป็นไงฮะผมจับฆาตกรเนี่ยโอ้โหเป็นอย่างในคลิปเลยครับ แพ้กันอันเรียกอันดาบอะไรของผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
Okay.
สำหรับช่อง NUZERO ก็ จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใคร เนี่ยข้อความเนี่ยใครอยากเล่นกับผมก็แอดมานะเพื่อผมมีเพื่อนยังไม่เต็มนะมีแค่21คนนะ นี่ ID ก็508311757นะครับแอดมาได้ นี่ข้อความก็มีคนเดียวนะครับ
Okay.
FC <laughs> ถ้าอยากใครส่งความคิดเห็นก็ส่งมาได้นะ เหมือนพวกช่องฮีโร่เพจอะไรวะเนี่ย นี่นะครับช่อง NUZERO ก็จะใส่หนวดซานตาคลอสส่วนช่องคารุมะคุงก็จะเป็นเกี่ยวกับหัวโล้นนะครับ หัวโล้นอยู่สู้หนวดอ่ะ <laughs> ไปละจบคลิปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไป